ดูดวงชาวราศีเมถุน ถ้าอยากมีโชคเก้างวดติดให้เงียบไว้ ท่านเคยสังเกตนะครับ ลักษณะคนที่มีโชคลาภเก้างวดติดหรือไม่ เขาไม่พูดนะ เขาเงียบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาเจเจทั้งหลายที่ถูกนะครับเก้างวดติดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอยู่หลังหมู่บ้านหมอซันเนี่ย โอ้โหเก้างวดติดลองสังเกตเขาดูให้ดีสินะครับ เขาจะไม่พูดครับ เขากลัวอะไรครับ เลขหลุดเลขลอย ใครจะไปขัดเขาไม่ได้เก้างวดก็คือเก้างวด เขาจะเฮงเก้างวด พอเก้างวดที่สิบแล้วไม่ได้แล้ว ไม่มีโชคไม่มีลาภมันหายไป กว่าจะกลับมาอีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเก้างวดติดเขาต้องเอายาวๆครับ อย่าไปขัดงวดที่สามสี่จบอย่างนั้นไม่เอา ในโชคชะตาของชาวราศีเมถุนตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้า ท่านจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ถ้าท่านมีโชคเก้างวดติดให้เงียบเข้าไว้นะครับ มันจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะได้รับสิ่งดีๆ สิ่งที่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาถึงแม้มีดดาบจะปักเต็มหลังก็ต้องอดทนอดกลั้นห้ามพูดออกมา บางคนทนไม่ไหวมันคันมันคันปากครับผมฉันจะรวยแล้ว ฉันจะรวยแล้วครับผมมันคันปากมันออกมาพูดไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างให้เงียบเข้าไว้นะครับผมและดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ท่านจะได้พบเจอกับเพื่อนเก่าในสมัยเด็กหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเพื่อนเก่าเทวดานะครับผมที่ตามติดมาตั้งแต่อดีตชาติ เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย The Sun บังเกิดปักธงรอชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงแบบนี้ต้องยืนหยัดด้วยตัวท่านเองนะผมท่านไม่ต้องไปยุ่งกับใครท่านอยู่กับของท่านตัวคนเดียว ค่อยๆคิดพิจารณาไต่ตองให้รอบคอบแล้วมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าตกตำแหน่งแปดไม้เท้า ให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดี โอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาตกตำแหน่ง The Lover ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราสีไม้เท้าบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่เป็นนะผม The Magician บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างตัวท่านเป็นพิเศษ ชาวราศีเมถุนท่านลองสังเกตดูเทวดาจะเข้าข้างคนอะไรครับ พูดแต่คุณงามความดี พูดแต่สิ่งดีๆ ถ้าพูดจาเลอะเทอะเลอะเลือน เทวดาไม่ชอบ เทวดาไม่ให้ เพราะฉะนั้นต้องเงียบเอาไว้ ดีที่สุดไม่ต้องเสียไม่ต้องได้ ครับผมอยู่ดีๆนะครับรับทรัพย์รวยโชคอย่างเดียวการที่ท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาก็ต้องคิดสติปัญญานะผมว่าสิ่งที่เราเคยเอ่ยวาจาออกไปมีอะไรบ้างบางคนเขาเรียกว่าติดกรรมเก่านะพูดวาจาติดกรรมเอาไว้ก็ต้องรีบไปแก้นะผมขอขมาทุกสิ่งทุกอย่าง ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตาตกตำแหน่งม้าพยอง กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาตกตำแหน่งเดอะฟู นะผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาพระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มอัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นดวงชะตาแบบนี้ขอทำนายว่าจะรับทรัพย์รวยโชคแต่ต้องเงียบเอาไว้นะอย่าพูดเยอะ นะครับโบราณก็ถือ นะจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ถูกใจนะครับคลิปนี้ให้ติปหมอซันได้นะครับให้ค่าครูหมอซันได้นะครับหมอซันจะได้ดูดวงให้กับท่านราศีเมถุนมากๆให้รวยรวยรวย
สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านเดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆสำหรับคุณดวงดาวส่งผลให้คุณมีพลังและแรงบันดาลใจในการทำสิ่งต่างๆแต่ก็ต้องระมัดระวังความหุนหันพลันแล่นด้วยเช่นกัน ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะพบกับความท้าทายและโอกาสใหม่ๆในการทำงานดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่ส่งผลดีต่อหน้าที่การงานของคุณทำให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์และมีไอเดียใหม่ๆ ในการทำงานอยู่เสมอ คุณอาจได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญหรือได้รับความไว้วางใจ ให้รับผิดชอบงานที่ท้าทายมากขึ้นนี่เป็นโอกาสดีที่จะแสดงความสามารถของคุณให้เป็นที่ประจักษ์แต่ก็ต้องระวังอย่าหักโหม จนเกินไปควรจัดสรรเวลาให้ดีและทำงานอย่างมีระบบ สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการสมัครงานหรือสัมภาษณ์งานคุณมีเสน่ห์ และความสามารถในการสื่อสารที่โดดเด่น ทำให้สร้างความประทับใจให้กับผู้สัมภาษณ์ได้ง่ายอย่างไรก็ตามควรศึกษาข้อมูลของบริษัทที่สนใจให้ดีก่อนตัดสินใจ ในช่วงกลางเดือนอาจมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆกับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าควรใช้ทักษะการสื่อสารและการประนีประนอมของคุณในการแก้ไขปัญหาหลีกเลี่ยงการโต้เถียงหรือแสดงอารมณ์รุนแรงเพราะอาจส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์ในระยะยาว ช่วงปลายเดือนคุณจะได้รับโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆ อาจมีการอบรมหรือสัมมนาที่น่าสนใจควรคว้าโอกาสนี้ไว้เพราะจะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานของคุณในอนาคต ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวราศีเมถุนอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ก็ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายด้วยดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่ส่งผลดีต่อการเงินของคุณทำให้มีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มเติม หรือโบนัสพิเศษ อย่างไรก็ตามดาวอังคารที่โคจรเข้ามาในราศีของคุณอาจทำให้คุณมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือตัดสินใจลงทุนแบบหุนหันพลันแล่น ควรยับยั้งชั่งใจ และพิจารณาให้รอบคอบก่อนตัดสินใจใช้เงินก้อนใหญ่ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน เช่น การได้รับเงินคืนจากภาษีหรือการได้รับชำระหนี้ที่ค้างมานาน ควรนำเงินส่วนนี้ไปเก็บออมหรือลงทุนในสิ่งที่มั่นคง ช่วงกลางเดือนระวังการถูกหลอกลวง หรือการลงทุนที่เสี่ยงเกินไปมีโอกาสที่จะเสียเงิน จากการตัดสินใจผิดพลาด ควรศึกษาข้อมูลให้ดีและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจลงทุนใดๆ ช่วงปลายเดือนเป็นช่วงที่ดีในการวางแผนการเงิน ระยะยาวคุณอาจได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้รู้หรือพบโอกาสในการลงทุน ที่น่าสนใจควรใช้เวลานี้ในการทบทวนและปรับปรุงแผนการเงินของคุณ ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีเมถุนที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และการพัฒนาตนเองดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวประจำราศีของคุณอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมด้านการศึกษาและการสื่อสาร คุณจะมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และมีความสามารถในการจดจำและเข้าใจบทเรียนได้ดีเป็นพิเศษ ควรใช้โอกาสนี้ในการทบทวนบทเรียนและเตรียมตัวสำหรับการสอบที่กำลังจะมาถึง ในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับมอบหมายงานกลุ่ม หรือโปรเจกต์ที่ต้องทำร่วมกับเพื่อนนี่เป็นโอกาสดีในการฝึกทักษะการทำงานเป็นทีม และการสื่อสารควรแสดงความคิดเห็นและมีส่วนร่วมอย่างแข็งขัน ช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายในการจัดการเวลาระหว่างการเรียนและกิจกรรมอื่นๆ ควรวางแผนและจัดตารางเวลาให้ดีเพื่อให้สามารถทำทุกอย่างได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่าละเลยการพักผ่อนด้วย เพราะจะส่งผลต่อประสิทธิภาพในการเรียน ช่วงปลายเดือนเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการทำวิจัยหรือค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมคุณอาจพบแรงบันดาลใจใหม่ๆ หรือหัวข้อที่น่าสนใจสำหรับการทำรายงานหรือวิทยานิพนธ์ ควรจดบันทึกไอเดียต่างๆไว้เพื่อนำมาพัฒนาต่อในอนาคต นอกจากนี้การเรียนออนไลน์หรือการใช้เทคโนโลยีในการศึกษาจะเป็นประโยชน์มากสำหรับคุณในเดือนนี้ลองหาคอร์สเรียนออนไลน์หรือแอปพลิเคชันที่ช่วยในการเรียนรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการศึกษาของคุณ ด้านการค้าขาย สำหรับชาวราศีเมถุนที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและความท้าทายดาวพฤหัสบดีส่งผลดีต่อการขยายธุรกิจ และการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า ในช่วงต้นเดือนยอดขายอาจจะไม่สูงมากนัก แต่เป็นช่วงที่ดีในการวางแผนกลยุทธ์ทางการตลาดและปรับปรุงสินค้าหรือบริการของคุณ ควรใช้เวลานี้ ในการรับฟังความคิดเห็นของลูกค้าและนำมาพัฒนาต่อยอด ช่วงกลางเดือนจะเห็นการเพิ่มขึ้นของยอดขายอย่างชัดเจน โดยเฉพาะหากคุณมีการทำการตลาดออนไลน์ หรือใช้สื่อสังคมออนไลน์ ในการโปรโมทสินค้าทักษะการสื่อสารที่โดดเด่นของคุณจะช่วยในการดึงดูดลูกค้าใหม่ และรักษาลูกค้าเก่าได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการจัดการสต็อกสินค้า เนื่องจากอาจมีความต้องการสินค้าบางรายการสูงเกินคาดควรมีการวางแผนและเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์นี้ ช่วงปลายเดือนเป็นช่วงที่ดีสำหรับการขยายธุรกิจ หรือเพิ่มช่องทางการขายใหม่ๆ คุณอาจได้รับโอกาสในการร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจ หรือได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจ ควรพิจารณาอย่างรอบคอบและอย่ากลัวที่จะลองสิ่งใหม่ๆ การใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ ในการดำเนินธุรกิจจะเป็นประโยชน์มาก ในเดือนนี้ลองพิจารณาการนำระบบอีคอมเมิร์ซหรือแพลตฟอร์มการขายออนไลน์มาใช้หากยังไม่เคยทำมาก่อน นอกจากนี้การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ ในเดือนนี้ให้ความสำคัญกับการบริการหลังการขาย และการรับฟังความคิดเห็นของลูกค้าอย่างจริงจัง ด้านความรักสำหรับชาวเมถุนที่มีคู่ สำหรับชาวราศีเมถุนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการเรียนรู้ร่วมกันดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ทำให้บรรยากาศโดยรวมในความสัมพันธ์ของคุณอบอุ่น และมีความเข้าใจกันมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณจะรู้สึกใกล้ชิดกับคู่ครองเป็นพิเศษ เป็นโอกาสดีที่จะใช้เวลาคุณภาพร่วมกันอาจวางแผนทำกิจกรรมที่ทั้งคู่ชื่นชอบ เช่นการออกไปรับประทานอาหารนอกบ้านดูภาพยนตร์ หรือแม้แต่การใช้เวลาอยู่บ้านด้วยกันอย่างเงียบๆสิ่งเหล่านี้จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ของคุณให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น คุณอาจรู้สึกว่าคู่ของคุณไม่เข้าใจความต้องการหรือความรู้สึกของคุณเท่าที่ควรนี่เป็นโอกาสดีที่จะฝึกทักษะการสื่อสารของคุณพยายามเปิดใจพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาแต่ด้วยความนุ่มนวลและเข้าอกเข้าใจการรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายอย่างตั้งใจจะช่วยให้คุณเข้าใจมุมมองของพวกเขามากขึ้น ช่วงปลายเดือนความสัมพันธ์ของคุณจะกลับมาแข็งแกร่งขึ้นหลังจากผ่านความท้าทายมาด้วยกันคุณอาจรู้สึกว่าเข้าใจและซาบซึ้งในตัวคู่ของคุณมากขึ้นนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการวางแผนท่องเที่ยวการย้ายบ้านหรือแม้แต่การวางแผนครอบครัว สำหรับคู่ที่แต่งงานแล้วเดือนนี้อาจเป็นช่วงที่คุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เกี่ยวกับคู่ชีวิตของคุณแม้จะอยู่ด้วยกันมานานก็ยังมีแง่มุมที่น่าค้นหาอยู่เสมอการเปิดใจรับฟังและเรียนรู้ซึ่งกันและกันจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณลึกซึ้งและมั่นคงยิ่งขึ้น ด้านความรักสำหรับชาวเมถุนที่โสด สำหรับชาวราศีเมถุนที่ยังโสดเดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและการค้นพบตัวเองดาวพฤหัสบดีส่งผลให้คุณมีเสน่ห์ และดึงดูดความสนใจจากผู้คนรอบข้างได้ง่ายคุณอาจพบว่าตัวเองกลายเป็นที่สนใจของคนหลายคน โดยไม่ได้ตั้งใจ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้พบกับคนใหม่ๆ ผ่านการแนะนำของเพื่อนหรือในงานสังคม เป็นโอกาสดีในการขยายวงสังคมและสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ อย่างไรก็ตามควรใช้วิจารณญาณในการเลือกคบหาไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจเริ่มความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับใครเพียงเพราะความประทับใจเบื้องต้น ช่วงกลางเดือนคุณอาจรู้สึกสับสนเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเองอาจมีคนที่คุณสนใจมากกว่าหนึ่งคนหรืออาจไม่แน่ใจว่าตัวเองพร้อมสำหรับความสัมพันธ์จริงจังหรือยังนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวนตัวเอง และคิดให้ชัดเจนว่าคุณต้องการอะไรจากความสัมพันธ์การให้เวลากับตัวเองและทำความเข้าใจความต้องการของตัวเองจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้นในอนาคต ช่วงปลายเดือนเป็นช่วงที่ดีในการเปิดใจให้กับความรักคุณอาจได้พบกับคนที่มีความคิด และรสนิยมคล้ายคลึงกันการพูดคุย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นจะทำให้คุณรู้สึกประทับใจและอยากศึกษานิสัยใจคอของอีกฝ่ายมากขึ้นอย่างไรก็ตามไม่ควรรีบร้อนผูกมัดตัวเอง ให้เวลาในการทำความรู้จักกันอย่างค่อยเป็นค่อยไป สำหรับชาวเมถุนที่เพิ่งผ่านความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมาเดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเยียวยา และการค้นพบตัวเองใหม่ ใช้เวลานี้ในการทำสิ่งที่คุณรักพบปะเพื่อนฝูง และเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับการอยู่คนเดียวการเข้าใจและรักตัวเองจะช่วยให้คุณพร้อมสำหรับความรักครั้งใหม่เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คำแนะนำพิเศษสำหรับชาวราศีเมถุน หนึ่ง ใช้ความสามารถในการสื่อสารของคุณให้เป็นประโยชน์ในความสัมพันธ์ แต่ระวังอย่าพูดมากเกินไปจนไม่ได้ฟังคู่สนทนา สอง เปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ ในความรักแต่อย่าลืมรักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้ด้วย สาม ใช้ความฉลาดและไหวพริบของคุณในการแก้ไขปัญหาความสัมพันธ์ แต่อย่าลืมใช้หัวใจในการตัดสินใจด้วย สี่ หากรู้สึกสับสนหรือไม่แน่ใจอย่าอายที่จะขอคำปรึกษาจากเพื่อนสนิทหรือผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้ ห้า ให้เวลากับความรักอย่างเหมาะสมแต่อย่าละเลยด้านอื่นๆของชีวิตเช่นการงานหรือการเรียน โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับเรื่องความรักของชาวราศีเมถุนไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้ว หรือยังโสดอยู่การเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจ และการให้เวลากับตัวเองและคนรักอย่างเหมาะสมจะช่วยให้คุณมีความสุข และเติบโตในด้านความรักขอให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านพบกับความรักที่งดงาม และเติมเต็มชีวิตในเดือนนี้นะครับ